S.M.N. n e w Network วันนี้ตามไปที่จังหวัดสงขลาอำเภอเสดาคณะจัดงานเตรียมความพร้อมจัด Amazing สะ d ด w Bike Week เมื่อวันที่29สิงหาคม2563ที่บริเวณหน้า,าพัพพิคเนตหมู่7บ้านด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะดาจังหวัดสงขลานายนัทชนุนสีกอเกือ้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต7จังหวัดสงขลาประธานแถลงข่าวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับเทศบาลตำบลสำนักขามบริษัทในเครือ MBI ด่านนอกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดแถลงข่าวส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้เอาใจไบเกอร์จัดแลน y ลี g บิ๊กไบอเมซิ่งสแาวไบว e มุ่งหวังช่วยกระตุน้นเศรษฐกิจภาคใตย้ยุค New Normal โดยการจัดงาน Amazing สดาว์ไบวิ2020ครั้งนี้เป็นการจัดงานครบรอบ10ปีของการจัดงานสดาว o บอเดอร์ไบวเป็นงานของกลุ่มคนรักบิ๊กไบ2ล้อเดิมการจัดงานสะาวบอเดอร์ไบวิ ของทุกปีจะใช้ชื่อนี้เพราะเป็นการจัดระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียรวมถึงกลุ่มคนรักบิ๊กไบทั้งหลายแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ต้องทำให้ประกาศต้องปิดไปและชาวต่างชาติไม่สามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น Amazing s ดา l e Bike Week 2020ซึ่งจะจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจบ้านเมืองในช่วงที่วิกฤตตอนนี้การท่องเที่ยวสําหรับคนที่มีใจรักและชื่นชอบในการขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่บิ๊กไบค์เป็นกิจกรรมที่แปลกสามารถจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะมีครวนบิ๊กไบค์กว่า100คันมารวมตัวกันในวันที่4-5กันยายน2 5ง0 ที่จะถึงนี้และรวมตัวกันที่ลานหน้าพระพิคเนตและพากันไปบำเพ็ญประโยชน์และท่องเที่ยววัดถ้ำตลอดอำเภอสบ้ายย้อยและอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาตกเย็นจะพากันกลับที่หน้าลานพระพิคเนตเพื่อรวมตัวกันทำกิจกรรมเวลากลางคืนเป็นการใช้รถโชว์มีการแสดงบนเวทีของเหล่าศิลปินที่มาเยือนและกิจกรรมร่วมสนุกอีกมากมายภายในงาน ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเทศบาลตำบลสำนักขามบริษัทในเครือ MBI และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงขอฝากประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มคนรัก Big กไบและผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมเข้าร่วมงานชมความสวยงามของ Big กไบ์และการแสดงต่างๆสามารถเข้าชมได้ในวันที่4-5กันยายนนี้เวลา16นาฬิกาเป็นต้นไป รายงานข่าวโดยศูนย์ข่าว S M N n e w ร่วมกับศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทยข่าวโดยชัดชดาสุวรรณฤทธิ์